สวัสดีพี่ๆทางช่องทาง YouTube ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดทีเด็ดสามคู่เน้นๆมาให้พี่ๆนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์นะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม VIP เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้เป็นตัวเน้น VIP ทั้งหมดหนึ่งบินนะครับเป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้านะครับเปิดบ้านเจอกับฟามาริเกานะครับคู่นี้ให้ต่อไปที่เจ้าบ้านเบนฟิก้าในราคาลูกครึ่งนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเบนฟิก้านะครับเอาชนะไปได้สามประตูศูนย์นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับบิน VIP ตัวเน้นที่ให้ไว้นะครับก็ยังทำผลงานให้พี่ๆภายในกลุ่มกันต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน VIP นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆสามคู่นะวันนี้บอลน้อยนะครับเลยคัดเลือกคู่ที่จะทำเงินให้พี่ๆมากที่สุดแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มนะครับเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาสามทุ่มนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นตัวเต็ง VIP ภายในกลุ่มของผมนะครับยังเปิดให้พี่ๆทายสกอร์กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ทายถูกนะครับแอดไลน์แอด แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเข้ามารับของรางวัลกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของสองทีมกันก่อนนะครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านฟูแล่มนะครับแข่งไปแล้วสิบเก้านัดนะครับชนะหกเสมอสามแพ้สิบนะครับได้ยี่สิบหกเสียสามสิบสี่นะครับแต้มมียี่สิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบสามนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับแข่งไปแล้วสิบเก้านัดนะครับชนะสิบสองเสมอสี่แพ้สามนะครับได้สามสิบหกเสียสิบแปดนะครับแต้มมีสี่สิบแต้มอยู่อันดับที่สองนะครับส่วนผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับฟูแล่มนะครับไม่เคยเอาชนะอาร์เซนอลได้เลยนะครับเสมอไปสองนัดนะครับแพ้ให้กับอาร์เซนอลไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับฟูแล่มนะครับออกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับฟูแล่มนะครับทำเงินจากอาร์เซนอลไปได้สามนัดนะครับเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านฟูแล่มนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับฟูแล่มนะครับออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับแพ้ให้กับบอร์นมัธไปสามประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของฟูแล่มนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของฟูแล่มกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับฟูแล่มนะครับเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่นะครับแพ้กับเบิร์นลี่ไปสองประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของฟูแล่มนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมนะครับแพ้กับเวสต์แฮมไปสองประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับอาร์เซนอลนะครับออกไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับเสมอกับลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของอาร์เซนอลนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับ ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะฟูแล่มนะครับลงเล่นในบ้านด้วย rate ราคาหนึ่งลูกนะผ่านไม่ได้เลยนะครับเสียไปสองครั้งเจ๊าไปสามครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับออกไปเยือนด้วย rate ราคานี้นะครับผ่านได้สามครั้งเจ๊าไปสองครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับฟูแล่มนะครับลงเล่นในบ้านด้วย rate ราคาสองลูกครึ่งควบสามนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับออกไปเยือนด้วย rate ราคานี้นะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้สองลูกครึ่งควบสามนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ ห้าจุดศูนย์หก เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เท่านะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโกใช้เป็นแบนเลโน่นะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นทิโมธีคาตาร์นะครับโทซินอดาบิโอโยนะครับเคอร์วินบาซี่นะครับโทนี่โรบินสันนะครับส่วนสองกลางรับใช้เป็นเปาลินยานะครับทอมเคนนี่นะครับส่วนสามกลางรุกใช้เป็นบ๊อบบี้คอลเดวาลีดนะครับอันเดียเปเรล่านะครับอเล็กอีโวบีนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นลาอูคิมิเนสนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกใช้เป็นดาบิดลายานะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นเบนไวท์นะครับวิลเลียมซาลิบานะครับกราเบียลมากันเยสนะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับส่วนสามกองกลางใช้เป็นมาตินโอเดกาดนะครับดีแคนไรท์นะครับคายฮาเวตนะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นบูกาโยซาก้านะครับกราเบียลเชซุสนะครับกราเบียลมาตินเนลลี่นะครับคาดการณ์ของคู่นี้นะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้ที่น่าจะสู้กันสนุกอย่างแน่นอนครับต่างฝ่ายต่างหวังสามคะแนนเพื่อเรียกฟอร์มนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลนะครับในส่วนของเกมบุกนะครับยังคงสร้างโอกาสได้อยู่เสมอนะครับนัดนี้นะครับเจอฟูแล่มนะครับที่วินัยเกมรับไม่ได้เป๊ะอย่างเวสต์แฮมนะครับน่าจะเป็นเกมที่ปืนใหญ่เรียกฟอร์มกลับมาได้นะครับส่วนทัศนะสุดท้ายนะครับผมจะไปในทิศทางไหนนะครับราคาไหนสวยค่าน้ำไหนเจ๋งนะครับให้พี่ๆไปตามต่อกันใน ไลน์ แอท แอล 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 เจ็ด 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 นะครับผมยังมีบอลเต็งบอลสเต็ปให้พี่ๆอีกเพียบนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับคู่ต่อไปนะครับสเปอร์นะครับเปิดบ้านเจอบอร์นมัธนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับมาดูที่ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านสเปอร์นะครับแข่งไปแล้วสิบเก้านัดนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้ห้านะครับได้สามสิบเก้าเสียยี่สิบแปดนะครับแต้มมีสามสิบหกแต้มอยู่อันดับที่ห้านะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธนะครับแข่งไปแล้วสิบแปดนัดนะครับชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้เจ็ดนะครับได้ยี่สิบเจ็ดเสียสามสิบสองนะครับแต้มมียี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับที่สิบสองนะครับส่วนผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดนะครับสเปอร์นะครับเอาชนะบอร์นมัธไปได้ถึงสามนัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับแพ้กับบอร์นมัธไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสเปอร์ออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับเอาชนะบอร์นมัธไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับสเปอร์นะครับทำเงินจากบอร์นมัธไปได้สองนัดนะครับเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านสเปอร์นะครับห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะสเปอร์นะครับออกไปเยือนไบรตันนะครับแพ้กับไบรตันไปสี่ประตูต่อสองนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของสเปอร์นะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของสเปอร์กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สามนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสเปอร์นะครับเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของสเปอร์นะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับบอร์นมัธนะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มนะครับเอาชนะฟูแล่มไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของบอร์นมัธนะครับทำเงินจากคู่แข่งไปได้ทั้งห้านัดเลยนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของบอร์นมัธกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับบอร์นมัธนะครับออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้สามประตูต่อสองนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของบอร์นมัธนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับสเปอร์นะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาหนึ่งลูกนะครับผ่านได้สองครั้งเสียไปหนึ่งครั้งเจ๊าไปสองครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้หนึ่งครั้งเสียไปหนึ่งครั้งเจ๊าไปสามครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้สามลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สามจุดห้าสี่ เท่านะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านสเปอร์นะครับที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโกใช้เป็นกูเยโมวิคาริโอนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นเปโดปอโรนะครับอเมซอนรอยอลนะครับเบนเดวิสนะครับเดสเตนี่อูโดกี้นะครับส่วนสองกลางรับใช้เป็นปาเป้มาตาซานะปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับส่วนสามกลางรุกใช้เป็นเบนเนตจอห์นสันนะครับโจวานนี่โลเซลโซนะครับซอนฮึงมินนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าจะใช้เป็นลิชาลิซอนนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโกใช้เป็นเนโต้นะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นอดัมสมิธนะครับอีเลียนซาบันยี่นะครับมาโกสเซเนซี่นะครับดาโก้คาวาตาล่านะครับส่วนสองกลางรับใช้เป็นไลอันคริสตี้นะครับโจรอตเวลนะครับส่วนสามกลางรุกใช้เป็นหลุยส์ซีนิเตล่านะครับเดวิดบรูคนะครับมาคัตเทเวเนียนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นโดมินิกโซลังเก้นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับแมตช์นี้นะครับมองว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีอย่างแน่นอนนะเพราะต่างฝ่ายต่างกำลังมั่นใจและฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแม้ทีมเยือนบอร์นมัธนะจะเป็นรองกว่าพอสมควรในเรื่องของศักยภาพและขุมกำลังนะครับและการออกนอกถิ่นนะครับแต่ผลงานตลอดสี่เกมลีกที่ผ่านมานะพวกเขาสามารถกำชัยได้ทั้งหมดนะครับและกดไม่เลี้ยงถึงสิบเอ็ดประตูนะครับเรียกได้ว่าเจอใครนะครับใส่ไม่เลี้ยงเลยนะประกอบกับเจ้าบ้านสเปอร์นะครับต้องประสบปัญหาตัวผู้เล่นหลักบาดเจ็บนะครับและติดโทษแบนนะครับนี่ยังไม่นับการลงเตะนะครับสองเกมในเวลาเพียงสามวันนะครับซึ่งได้พักน้อยกว่าคู่แข่งเยอะมากๆนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆนะครับแนะนำนะครับอยู่รองนะครับลุ้นสองมุมคุ้มยิ่งกว่านะฟันธงให้บอร์นมัธนะครับไม่เสมอ สองสอง ก็ชนะ สองหนึ่ง นะครับคู่สุดท้ายนะเป็นศึกออสเตรเลีย เอ ลีกนะเป็นคู่ระหว่างโค้ชมาริเนิร์สนะครับเปิดบ้านเจอกับเพิร์ท กลอรี่นะครับคู่นี้จะลงเตะในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านโค้ชมาริเนิร์สนะครับแข่งไปแล้วเก้านัดนะครับชนะสามเสมอสองแพ้สี่นะครับได้สิบเจ็ดเสียสิบห้านะครับแต้มมีสิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่เก้านะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเพิร์ท กลอรี่นะครับแข่งไปแล้วเก้านัดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้ห้านับได้สิบสี่เสียสิบเจ็ดนะครับแต้มมีแปดแต้มอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับส่วนผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดนะครับโค้ชมาริเนิร์สนะครับ ไม่เคยเอาชนะเพิร์ทกลอรี่ได้เลยนะครับเสมอไปสามนัดนะแพ้ให้กับเพิร์ทกลอรี่ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโค้ชมาริเนิร์สนะครับออกไปเยือนเพิร์ทกลอรี่นะครับแพ้กับเพิร์ทกลอรี่ไปสองประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโค้ชมาริเนิร์สนะครับทำเงินจากเพิร์ทกลอรี่ไปได้หนึ่งนัดนะครับเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับโค้ชมาริเนิร์สนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโค้ชมารินอสนะครับออกไปเยือนบริสเบนโลนะครับเอาชนะบริสเบนโลไปได้สามประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของโค้ชมาริเนิร์สนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของโค้ชมาริเนิร์สกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโค้ชมาริเนิร์สนะเปิดบ้านเจอกับเวสเทิร์นยูไนเต็ดนะครับเอาชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ดไปได้สี่ประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของโค้ชมาริเนิร์สนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนเพิร์ทกลอรี่กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะเพิร์ทกลอรี่นะเปิดบ้านเจอกับแมนซิทูนะครับเอาชนะแมนซิทูไปได้สามประตูสองนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของเพิร์ทกลอรี่นะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนของเพิร์ทกลอรี่กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะเพิร์ทกลอรี่นะครับออกไปเยือนนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับเสมอกับนิวคาสเซิลเจ็ตไปสองประตูสองนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเพิร์ทกลอรี่นะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโค้ชมาริเนิร์สนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาหนึ่งลูกนะครับผ่านได้สองครั้งเสียไปหนึ่งครั้งเจ๊าไปสองครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเพิร์ทกลอรี่นะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้หนึ่งครั้งเสียไปสองครั้งเจ๊าไปสองครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับโค้ชมาริเนิร์สนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเพิร์ทกลอรี่นะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านโค้ชมาริเนิร์สนะครับเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดห้าแปด เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สี่จุดห้าหก เท่านะครับมาฟังทรรศนะของคู่นี้กันก่อนนะเทียบจากฟอร์มการเล่นดูแล้วยังไงต้องยกให้เจ้าบ้านนะครับโค้ชมาริเนิร์สดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจากชั่วโมงนี้นะครับยืดสถิติไม่แพ้ใครมายาวนานถึงเจ็ดนัดนะครับแถมวันนี้นะครับได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านอีกด้วยนะครับยิ่งมั่นใจว่าแมตช์นี้นะครับต้องเก็บสามแต้มสถานเดียวนะครับแม้ว่าเพิร์ทกลอรี่นะครับจะฟื้นตัวจากการแพ้มาสองนัดซ้อนนะครับแต่สุดท้ายนะครับต้องยอมรับอยู่ดีแล้วพวกเขายังมีจุดอ่อนนะครับเยอะพอสมควรนะครับนอกจากเกมนอกบ้านที่ห่วยจัดแล้วนะครับและเปิดซีซั่นมานะครับยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะมองดูแล้วทริปเยือนคราวนี้นะครับมีแววซ้ำรอยเยอะมากๆนะครับผมขอฟันธงนะครับให้โค้ชมาริเนิร์สนะครับชนะที่สองประตูศูนย์นะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับโดยผมทีเด็ด ทอมมี่นะครับวันนี้ผมคัดมาให้พี่ๆสามคู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะครับฟูแล่มนะครับเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้นะครับแนวทางสุดท้ายผมให้พี่ๆไปตามต่อกันใน ไลน์ แอด แอล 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 เจ็ด เจ็ดเจ็ด นะครับผมยังมีบอลเต็งบอลสเต็ปให้พี่ๆอีกเพียบนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับคู่ต่อไปนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธนะครับคู่นี้ผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดลองไปที่บอร์นมัธในราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่สุดท้ายนะครับโค้ชมาริเนิร์สนะครับเปิดบ้านเจอกับเพิร์ท กลอรี่นะครับคู่นี้ผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่เจ้าบ้านโค้ชมาริเนิร์สในราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่คัดมาให้นะครับสามคู่เน้นๆนะครับวันนี้บอลน้อยนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ด ทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ